วิธีเติมเงินผ่านธนาคารเพื่อยิงแอดโฆษณากับ Facebook ทำได้ง่ายๆ คุณเองก็ ทำได้ ไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์ครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงิน นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ แต่อยากยิงแอดโฆษณากับ Facebook นะครับ ว่าทำยังไง ซึ่งในวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมสอนไปแล้วเรื่องของการยิงแอดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ซึ่งท่านใดเนี่ยอยากรู้ว่าทำยังไงให้ดูที่ลิงก์ ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ แล้วลองไปทำตามยิงแอดแบบข้อความนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ บัตรเครดิต แล้วก็ทีนี้ในวิดีโอนี้เลยมาสอนแยกให้ เพราะว่าเชื่อว่ามีหลายท่านเนี่ยที่ยิงแอดเป็นแล้ว แต่อยากรู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยสามารถไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแล้วยิงแอดได้ นะครับ ทีนี้ประเด็นคือนะครับ เพิ่มให้นิดนึง จากที่การจากการที่ผมสังเกตดูเรื่องของของการที่เราจะเลือกยิงแอดโดยวิธีนี้เนี่ย โดยจากการเติมเงินเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูว่าทำยังไง พอเราเข้ามาหน้าเฟซ หน้าตัวจัดการบริหารจัดการเนี่ยนะครับของ Facebook Ad แล้วเนี่ยนะครับ ตรงสามขีดตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป มันจะมีคำว่าอะไรครับ เรียกเก็บเงิน จิ้มเข้าไปครับ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ นะครับ แล้ว นะดูนะ อันนี้คือผมเติมไปแล้วหนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เนี่ย จิ้มเข้าไป นะครับ จิ้มไปแล้วนะ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ อ่า เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูตรงนี้ นะครับ ตรงคำว่า เพิ่มการชำระเงินนะครับ กดจิ้มเข้าไป <coughs> คือผมสังเกต ว่านะครับ ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมมันมีแค่สองอัน แต่ผมผมเคยดูของพี่ท่านหนึ่งที่เขายิงแอดโฆษณามาเนี่ย แต่เขาสมัคร สมัครครั้งแรกของเขาเลยคือเขาผูกบัญชีกับ กับบัตรเครดิตเลย พอเขาผูกบัญชีกับบัตรเครดิตเลย มันจะไม่มี ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือก อ่า แล้วถามว่าไอ้ตรง internet banking เนี่ย แล้วเราจะไปเลือกได้ตอนไหน ถ้าท่านที่เคยสมัครโดยการใช้บัตรเครดิตไปแล้วทำไม่ได้นะครับ อันนี้คืออันนี้คือคือเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะ แต่ถ้าท่านใดบอกว่ามีวิธีการทำได้ก็ก็ก็บอกได้ครับ เพราะว่าอันนี้คือผมสังเกตจากที่ผมทำเนาะ อ่า คือมันก็จะเป็นแบบนี้มา พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเลือกโอนเงินไม่ได้ เราต้องไปจ่ายบัตรเครดิตอย่างเดียวเลย นะครับ ตัดบัตรเครดิตอย่างเดียวเลย เพราะมันไม่มีปุ่มให้เลือก แล้วจริงๆตรงนี้มันจะมี ถ้าเราเข้ามาครั้งแรกอ่ะ มันจะมีอีกหนึ่งอันครับ ที่ให้เราเลือกนะครับ ก็คือ คืออะไรครับ มันจะมีให้เราเลือกก็คือ มีพร้อมเพย์หรืออะไรสักอย่างด้วยนะครับ เออ มันให้เติมเงินผ่าน ผ่านตัวระบบแบบนั้นเพิ่มได้อีกนะ แล้วมันจะมีอีกอันนึงที่เขียนว่า เออเหมือนได้ได้รับการสนับสนุนโฆษณาอย่างเงี้ย เหมือนเอาเอาโค้ดมาแล้วก็เอามาวางอย่างเงี้ยครับ อ่า แต่พอเราเลือกแบบ internet banking แล้วเนี่ย ไอ้สองวิธีนั้นหายไป จะเหลือแค่สองวิธีนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะ หลายๆท่านบอกว่า เอ้ยทำไมของฉันไม่มี อ่า ผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณนี้คือครั้งแรกของการยิง ad ของเรา เราเปิดมาเราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตไปเลย แล้วแล้วระบบอันนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตคือมันเพิ่งมีเพิ่งมีเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ยิง ad โดยการใช้บัตรเครดิต ก็คือไปทำไปทำ online banking ผ่านธนาคารนั่นแหละ แล้วเราก็ แล้วเราก็ เออเอา banking มาใส่ แต่ข้อดีของการทำ banking ก็คือ สมมติบัญชีถูกปิดใช่ไหมเราก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนบัตรใหม่ทำบัตรออนไลน์มาใหม่ อีกวันหนึ่งเราก็ใช้งานได้ โอเคไหมนะครับ อันนี้คือมามาตอบข้อสงสัยก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าของฉันไม่มีต้องทำยังไง ก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าอยากมีก็ต้องไปสมัคร Facebook ใหม่ แล้วก็เอาเฟซเฟซ Facebook ใหม่นั้นน่ะมายิง ad แค่นั้นเองครับ แล้วตอนที่จะเลือกจ่ายเงินเนี่ย มันจะมี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป ไปสอนเพิ่มให้ เดี๋ยวไปเปิด Facebook ใหม่ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเอามาสอนให้นะครับว่าถ้าเริ่มต้นตั้งค่าการชำระเงินจากการที่ Facebook ใหม่ที่ไม่เคยยิง ad เลยเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้เอาวิธีนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไป ทีนี้นะครับ เรามาดูต่อ ทีนี้พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ พอเราเข้ามาหน้าของการชำระเงินแล้ว เราจะทำการ เติมเงิน ทีนี้หลาย ๆ ท่านถามว่าเติมเงินเนี่ยนะครับ เราจะเติมเท่าไหร่ดี เติมเท่าไหร่ดีนะครับ ดูเลยครับ เราตั้งเวลายิง ad ไปเท่าไหร่สามวัน วันละเท่าไหร่ครับ วันละ สมมุติว่าหนึ่งร้อย สามวันก็คือสามร้อยใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่า เพื่อนๆต้องเติมเข้าไปเนี่ย ในนี้เนี่ยนะครับ เติมไปสี่ร้อย เพราะอะไร ad เนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้วิ่ง พอดีหรอก อาจจะวิ่งขาดหรือวิ่งเกิน แต่โดยส่วนใหญ่จะวิ่งเกิน พอวิ่งเกินแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราตัดเงินไม่ได้ หรือเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ เราจะไม่อ่า Facebook มันอาจจะมองว่าเราเนี่ยโกงที่จะไม่จ่าย ad หรือเปล่า เราอาจจะโดนปิด ปิดเพจได้ หรือว่าปิดการทำโฆษณาได้ หรือปิด Facebook ได้ คืออันนี้เราตอบไม่ได้เลยว่าคืออะไรบ้าง แต่ก็ก็สุ่มๆรวมๆประมาณนี้ไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิง ad ด้วยวิธีนี้คือเติมเงินไปไว้ก่อนเนี่ย เติมเกินไว้ก่อนครับ อย่างน้อยเติมเกินสักร้อยหนึ่ง นะครับ เติมเติมเกินสักหนึ่งร้อยบาท และอีกหนึ่งอย่างก็คือให้เราเข้ามาเช็ค ad ทุกวันครับว่า ad ของเราตอนนี้มันหักเงินเราไปกี่บาทแล้ว โอเคไหม ถ้ามันหักเงินเราเกินแล้วจะเกินแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่ามันยังไม่หมดเวลาให้รีบเข้ามาเติมไว้ครับ ให้รีบเข้ามาเติมไว้ หรือ ปิดโฆษณานั้นไป แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปปิด เราก็อาจจะมาเติมไปอีกสักหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทอะไรเงี้ย อย่าไปปิดปล่อยให้ปล่อยให้ ad มันมันหยุดไปเองนะครับ แต่อย่าไปปิดมันอย่าไปกดปิดปิดเปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวโดนปิดบัญชีอีก มันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เราไม่แน่ใจเลยว่า Facebook เนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวช่วงท้ายจะมีเทคนิคเพิ่มให้อีกว่า แล้วจะทำยังไงให้เราเนี่ยกลายเป็น ผู้ชำระเงินดีเด่นอ่าโอเคไหมนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเติมเงินก่อนว่า ถ้าเราจะเติมเงินด้วยวิธีการโอนเงินเนี่ยผ่านธนาคารเนี่ย ทำยังไงนะครับ ก็อันนี้เลยให้เราเข้ามาตรงนี้นะ กดตรงคำว่า เพิ่มเงิน แล้วตรงนี้เนี่ยมันเลือกในระบบของ internet banking อยู่แล้ว เราก็ใส่ไปอ่ะผมจะเติมไปอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วกัน อ่าหนึ่งร้อยบาทนี่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเลือกตรงนี้เพิ่มกดเพิ่มเลยนะ อ่าระบบนะครับจะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะโอนเงินผ่านอะไรอ่าสมมุติว่าผมโอนเงินผ่านธนาคารกสิกรไทยอ่าผมก็เลือกกสิกรไทย พอจิ้มปุ๊บมันพอเราจิ้มตรงรูปภาพเมื่อกี้มันจะขึ้นมาให้เลยนะนะครับ เสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อ ระบบมันก็จะวิ่งหน้านี้มา มันจะแอบมาอย่างนี้นะ เราหามันไม่เห็นหรอกเราก็เลือกเอาเอาเมาส์เนี่ยมามาจิ้มตรงนี้เห็นมันเป็นลูกศรแล้วก็ลากมาครับ เออนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเวลามันเขียนมันไปไว้ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร มันเขียนมาให้ใช้กับมือถือ นะครับ มันก็เลยได้ซ่อนอยู่ตรงนั้น โอเคไหมอ่ะแล้วเราเราเห็นมันเล็กมากเราก็ลากมันลงมาครับ เห็นไหมอ่ะเห็นแล้ว ทีนี้มันจะให้เราทำการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราผูกติดไว้กับธนาคารนี้ที่เราใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับ ที่เราใช้อยู่นะอ่ะผมใช้เบอร์นี้นะครับพอผมใช้เบอร์นี้เสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตไปเชื่อมต่อกับมือถือแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ผมทำให้งี้นะ แล้วก็นี่ผมเอาโทรศัพท์มาวางไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่า ถ้าเราเอาเบอร์ใส่ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นว่าอะไรนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการต่อ อ่าเห็นไหมในระบบของธนาคารเราก็คือแอปของธนาคารเราเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีการแจ้งเตือนมาแบบนี้อ่ะกดเปิดขึ้นไปครับอ่าแบบนี้นะนี่นะครับเห็นไหม เราก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไป นะครับ นะพอเรากดเข้ามาแล้ว นะครับเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมมาหรือยังอ่าเดี๋ยวผมรอดูนะ เอ่อการตั้งค่านะครับ เอ่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนที่เรา เข้ามาเนี่ยนะครับอ่ามันมันจะต้องขึ้นมันจะต้องขึ้นไอ้ตรงที่ ที่เมื่อกี้อ่ามันมันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวผมลองเข้าไปกดอ่ามันไม่มีด้วยนะครับ คือมันจะขึ้นมาให้เรานะครับ เอ่อโอนเงินอ่าเดี๋ยวผมดูทั้งหมดก่อนนะนะครับ มีไหม อ่าแป๊บหนึ่งนะขอใส่รหัสก่อน อ่ะนะครับพอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วของคนท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่รหัสผ่านนะใส่ก่อนนะครับพอใส่เสร็จแล้วให้เพื่อนๆขึ้นมาดูตรงนี้นี่นะตรงระฆังเนี่ยนะครับกดจิ้มเข้าไป พอเรากดจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า เอ็ม โอ แอล Payment เอ็ม โอ แอล Payment นี่มาจากไหนมาจาก Facebook ที่เขาส่งข้อความมาให้เราโอนเงินนะครับอ่ะก็กดไป เห็นไหมพอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับเราจะเจอหน้าตาแบบนี้แต่ว่าของท่านใดเนี่ยถ้าเปิดมาแล้วเจอ M M L M M O M M M O L Payment เนี่ย ก็กดเลยนะครับกดเข้ามาได้เลยพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับให้เราเลือกตรงนี้ มันจะพะมันจะมาหน้านี้นะเห็นไหมครับพอมาหน้านี้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราดูจำนวนเงินถูกต้องนะข้อมูลตรงนี้ให้เรากดคำว่า ชำระเงินครับ อืม พอเรากดชำระเงินเสร็จปุ๊บนะครับธนาคารก็จะถามว่าเราจะโอนเงินจากบัญชีไหนนะครับก็โอนเลือกโอนได้แล้วก็มานี่ครับนี่ ถัดไปปุ๊บ ก็กดต่อไปพอกดต่อไปเสร็จยืนยันนะโอนเงินจากบัญชีนี้นะก็นี่ครับหนึ่งร้อยบาทอ่ะก็กดยืนยัน อ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเงินของเราก็ถูกตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เข้าไปดูที่ทาง ระบบเนี่ยนะครับเห็นไหม ผมก็เข้ามาที่ระบบตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะขึ้นมี pop-up ขึ้นมาตรงนี้ อ่าให้เรากดออกได้เลยปึ๊บ นะครับเราก็กดออกไป แล้วก็รอนะครับเห็นไหม ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแบบนี้ขึ้นมาให้เราเราก็กดเรียบร้อยแต่ถามว่าถ้ามันไม่ไม่เด้งออกมาหน้านี้ล่ะ บางทีมันก็จะ error มันก็จะค้างไม่เป็นไรนะครับให้เรากดปิดไปได้เลยเราก็กดปิดไป นะครับแล้วเราก็มาดูว่าเงินของเราเนี่ยอยู่ครบไหมอ่ะลองกด refresh ดูนะครับ อ่านะครับเงินของเราตอนนี้เข้ามาแล้วสองร้อยบาทเห็นไหมเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาว่าได้รับได้รับสนับสนุนได้รับการสนับสนุน โอเคไหมครับ อ่าก็คือเราเติมเงินเข้าไปก่อนนั่นเองเติมเงินเข้าไปก่อนนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ พอพอแอดเราวิ่งเนี่ยนะครับแล้ว เอ่อแอดตรงนี้มันก็จะตัดเงินไปโดยอัตโนมัติก็ปล่อยให้มันตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาดูครับหรือถ้ามันมีขึ้นมาว่านะครับให้เรากดชำระเงินเลย ตรงนี้นะถ้ามันมีว่า พอแอดเราวิ่งไปแล้วสักหนึ่งวันแล้วเราเข้าไปดูแล้ว มันมีขึ้นมาว่าให้ชำระเงินเลยบางทีผมกดชำระเงินเลยนะครับผมไม่รอให้มันตัดนะ ผมเข้ามากดตัดเองทุกวันอะถ้าผมว่างผมก็กดตัดทุกวันครับ พอเรากดตัดเงินทุกวันเนี่ยมันเหมือนเราเป็นบุคคล มีระเบียบมีวินัยหรืออะไรอย่างเงี้ยของ Facebook Facebook มองว่าเราเป็นคนตั้งใจที่จะชำระเงินไม่มีการบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยบางทีแอดเราวิ่งดีมากเลยนะ เออ นะครับเพราะเหมือนเราชำระเงินทุกวันไม่ได้เบี้ยวมันแต่จริงไม่ใช่หรอก <laughs> เรากลัวมันปิดบัญชีเรา เราก็เลยมาจ่ายมันทุกวัน นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ใช้วิธีการอย่างนี้นะครับอ่าลองทำดูสำหรับท่านที่อยากลองยิงแอดแล้วตัวเองเนี่ยไม่มี ไม่มีเอ่อ บัตรเครดิตก็ลองใช้วิธีนี้แต่มันเหมาะกับใครมันเหมาะกับคนที่นะครับก็คือ ในครั้งแรกเนี่ยของการสมัครของเราเนี่ยเราเราสมัครโดยการใช้ เอ่อ การโอนเงินนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถทำได้ นะครับไม่งั้นเนี่ยเราเลือกไม่ได้เนี่ยนะครับพอเราเราเลือกแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกแค่ แค่สองแบบเองนะครับเนี่ยผมดูการเนี่ยวิธีการชำระเงินเนี่ยมันได้แค่สองแบบเห็นไหม ปกติมันจะมีสี่แบบสามแบบสี่แบบเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้นะครับแต่ก็ลองเอาไปใช้ดูทำอย่างที่ผมบอกอะรับรองท่านไม่โดนปิดเพจแน่แต่ถ้าท่านน่ะยิงแอดยิงแอดนะให้ยิงแอดวันละสี่ร้อย แล้ว แล้วตั้งเอาไว้สามวันอย่างเงี้ยนะครับสามวันเนี่ยเท่าไหร่ครับสามวันก็พันสองถูกไหม เอ้ย เออเออพันสอง คุณก็ต้องเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ครับพันสาม ถูกไหม แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณคุณจะยิงแอดวันละสี่ร้อยแต่คุณเติมเงินแค่สี่ร้อยเนี่ย นะครับ แล้วแอดมันวิ่งนะแล้วมันวิ่งเกินนะครับ แล้วมันจะเตือนคุณ ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆไม่เกินสามครั้งนะครับ บัญชีคุณบัญชีนี้คุณจะไม่สามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้อีกนะคุณก็จะต้องไป สมัคร Facebook ใหม่ โอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้วางแผนการเติมเงินเข้าไปในระบบให้ดีครับ อย่าพลาด พลาดแล้วมันมันเสียเยอะมากกว่า เสียมากกว่าได้ นะครับ อยากจะฝากเอาไว้สำหรับทุกๆท่านที่ใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้เตือนแล้วนะครับ แต่เราสามารถใช้วิธีนี้ยิงแอดได้ นะครับ โอเคนะ ฝากเอาไว้นะครับ ก็ก่อนจบการบรรยายก็ฝากเพื่อช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้มียอดขายให้ปังๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่โดนบัญชี ไม่โดนปิดบัญชีกันทั่วหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไป นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะ อ่าเกริ่นให้นิดนึงเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้บัตร True Money มาเป็นบัตร เดบิตนะครับ ในการยิงแอดโฆษณาหรือตัดแอดโฆษณานะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ